เกี่ยวข้าวเด้อ มาเกี่ยวซ่อยแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เกี่ยวข้าวมื้อนี้หกคนเด้อ มาเกี่ยวซ่อยแหน่ ไผว่าง มาเด้อ มาเด้อ ยังหลายอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ข้าวล้มเบิดเลย
ข้อยก็เป็นโรคหัวใจแน่ ข้อยอัน ปีกายปีซืนนี่บ่ ข้อยเป็นไขมันโรคหัวใจหั้นนะ ไปตรวจเบิ่ง
ไขมันหุ้มหัวใจบ่
ยาปีหนึ่ง เออ ยาลดไขมันน่ะ บ่ฮอดปีเลย 6-7 เดือน แล้วข้อยมาท้องมาอาย ข้อยเลยยา ข้อยเลยไปกิน เดี๋ยวนี้มันก็บางเทื่อบางเทื่อมันก็จะเต้นได้ เต้นตุ๊บนี่เฮานี่
มันเต้นถี่ๆ บ่หัวใจ
เออ เต้นถี่ๆ บ่ มัน เวลามันเต้นแฮงมันสิให้เฮาฮู้อยู่ดอก จะตุ๊บขึ้นเลย แบบว่ามันวูบขึ้นในหัวใจเฮานี่ เมื่อคืนนี้กิน ว่าสิซื้ออยู่ ซื้อยาไปกินลดไขมันเลยแม่
ต่อไปนี่ก็สิเห็นคลิปสาวแตเกี่ยวข้าวซุมื้อซุมื้อเด้อพี่น้องเด้อ อดแหน่เด้อ ทนเบิ่งแหน่เด้อ บัดนี้มีแต่คลิปเกี่ยวข้าวเด้อ บัดนี้เด้อ มาเบิ่งข้าวนอนพี่น้องเอ้ย ลมแฮง ข้าวนอน ข้าวนอน มาเด้อ มาเจ็บหลังนำเดี่ยวเด้อพี่น้องเด้อ มา มาเจ็บหลังนำเดี่ยวเด้อ เกี่ยวข้าวนอนนี่ มาเด้อ ยามเกี่ยวข้าวก็เกี่ยวข้าวแล้วเนาะ บัดนี้ ข้าวยืนเบิดแล้ว ยังแต่ข้าวนอน พี้ก็นอน นอนก็ยังไฟอีกเด้ นอนก็ได้ ไฟแต่ทางนี้ไคอยู่ โอ้ย โคนมัดข้าวนี่เนาะ โยนขึ้นรถเขาค่อยบ่ไหว ไผสนใจเจ็บหลังเจ็บแอวนำเดี่ยว เชิญทางนี้เด้อพี่น้องเด้อ เว้าแล้วเฮาก็เกี่ยวข้าวก่อนเด้อบัดนี้ เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ สำบายดีสู่คู่สู่คนอยู่บ่ เกี่ยวข้าวตากแดดนำสาวแตเด้อ ไผสนใจ เว้าแล้วก็เกี่ยวข้าวก่อนเด้อ